สวัสดีครับผมและนี่คือรายการ Pet กับ Peth ครับผมวันนี้พี่เพชรจะมาทำบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ อาจจะเลี้ยงกุ้งหรือจะเลี้ยงปลาหรืออาจจะอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นอ่างอ่างเก่าอะครับ ที่พี่เพชรเคยเลี้ยงนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยพี่เพชรอยากเลี้ยงปลานะครับ แต่ว่า ไม่มีตังค์ซื้อ พี่เพชรก็เลยไปช้อนปลาซิวปลาสร้อยไปแอบตกปลานิลนะครับ แล้วก็มาใส่ในอ่างนี้นะฮะ ตอนนี้อ่างนี้ก็มันเป็นอ่างร้างแล้ว เดี๋ยวพี่เพชรถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวพี่เพชรจะ รีโนเวทใหม่ จะทำใหม่นะครับ เดี๋ยวพี่เพชรให้ดูอ่างนะครับผม ครับผมและนี่ก็คืออ่างเก่านะครับ <laughs> ของพี่เพชรเป็นอ่างปูนนะครับ จริงๆแล้วมันมีอยู่สองอ่างนะครับ <laughs> แต่ว่าอ่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน ทำอ่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เป็นอ่างปูนที่แต่ก่อนเนี่ยพี่เพชรเอา พวกปลาซิวปลาสร้อยปลานิลนะครับ หรือปลาดุกปลาช่อนเนี่ยพี่เพชรแอบไปตกแอบพ่อกับแม่พี่เพชรนะไปตกปลามานะครับ แล้วก็มาเลี้ยงในอ่างนี้ พี่เพชรไม่ค่อยมีมีกำลังเงินนะครับ ที่จะ ไปซื้อปลาอะไรพวกนี้นะครับ มาเลี้ยงเล่นนะครับ แต่ทีนี้ <coughs> ตอนนี้พี่เพชรทำงานแล้ว ตอนนี้พี่เพชรอยากจะเลี้ยงอะไรสักอย่างนี่แหละ ในนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นแรกพี่เพชรขอรีโนเวทมันก่อนแล้วกัน วิทน้ำมันออกมาก่อน ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ ในอ่างนี้ <laughs> เพราะว่ามันเก่ามาก อึ๊บ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ครับผมแล้วก็พี่เพชรนะครับ ได้ทำการใช้วิธีการการลักน้ำนะฮะ จริงๆเอาน้ำออกเนี่ย <coughs> น้องๆจะตักออกก็ได้นะครับ แต่วิธีที่พี่เพชรใช้ก็คือการลักน้ำก็คือดูดเนี่ยฮะเอาสายยางนะครับ สายยางนี้นะ จอดจ่อลงไปแต่เอาสายยางที่ใหม่หน่อยนะ <laughs> พี่เพชรหาไม่ได้พี่เพชรก็เลยเอาสายยางเก่ามาก่อนนะครับ เอาสายยางใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ปากเรานะครับ ดูดดูดอารมณ์ออกมานะครับ ดูดเอาน้ำออกมาให้ให้แบบว่าใกล้จะถึงใกล้จะถึงปลายแล้วเราก็วางลง นะครับ น้ำก็จะไหลออกนี้นะฮะ เฮ้นะครับ พี่เพชรเอาหินทับไว้นะครับ เป็นหลักการวิทยาศาสตร์ง่ายๆครับผมนะครับ เดี๋ยวเราก็รอให้ น้ำมันหมดอ่างก่อนนะครับ มันก็จะดูดไปเรื่อยๆ เราระหว่างนี้เราก็รอชิวๆเลยครับผมรอชิวๆเลย ครับแล้วตอนนี้ก็ดูดออกมาได้สักสักพักใหญ่ๆเลยนะครับก็เหลือระดับน้ำเนี่ยมันมันดูดต่อไม่ได้ละเพราะว่าตัวสายยางอะครับมันมันต่ำกว่าไอตัวนี้ระดับน้ำมันมันเริ่มเริ่มดูดไม่ไปแล้วทีนี้พี่เพชรก็ต้องใช้ขันนะครับวักออกวักออกเรื่อยๆครับ เนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็จะเริ่มตัดแต่งขอบบ่อนะครับพวกหญ้าอะไรพวกเนี้ยนะครับที่มันรกๆก็ออกไปนะครับ เพื่อให้อ่างมันดูสวยงามนะครับผมพี่เพชรจะถ่ายดูอีกทีหนึ่งตอนที่พี่เพชรวักน้ำออกหมดแล้วนะแล้วเดี๋ยวพี่เพชรถ่ายดูใหม่รอบนึงนะครับพี่เพชรวิทย์ออกมาได้ชั่วหนึ่งนะครับก็จะมีแต่เลนนะครับ มีแต่เลนล้วนๆเลยนะครับพี่เพชรต้องฉีดน้ำเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็วิทย์ออกอีกทีหนึ่งเพื่อเอาเลนนะครับออกตอนแรกพี่เพชรคิดว่ามันน่าจะเป็นงานเล็กๆแต่ดูแล้วน่าจะเป็นงานน่าจะงานใหญ่วันนี้อาจไม่เสร็จเพราะตอนนี้มันเย็นแล้วเดี๋ยวพี่เพชรทำให้มันแบบว่าเอาเลนออกไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เพชรจะมาทำใหม่โอเคเดี๋ยวพี่เพชรฉีดน้ำก่อนเพื่อที่จะเอาเลนออกนะครับนี่เราก็ฉีดอย่างนี้ไปเลยครับอุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงปรับหัวก่อนนะครับแม่ ถ่ายคนเดียว ไม่มีใครช่วย <laughs> เป็นแบบละอองอีกโอ้ ลาย ลายเป็นเส้นเปล่าวะ อ่ะโอเคใช่ใช่ ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเวทฉีดให้มันเอาเลนออกมานะครับ เลนมันเกาะอยู่ตรงพื้นนะครับ เนี่ยนะน้องๆพอเวทฉีดไปเนี่ยเป็นพื้นนี้เลยพอเลนออกเนี่ยเราก็จะขัดขี้ตะไคร่ออกนะครับแต่วันนี้น่าจะไม่ทัน น่าจะเอาแค่เลนก่อน
เสียงน้ำอาจจะดังนิดนึงนะครับ
โอเคเดี๋ยวพี่เพชรวิทเลนออกก่อนนะครับผมครับหลังจากที่พี่เพชรพยายามเอาเลนออกนะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วพี่เพชรวักเลนออกก็ยังมีเลนอยู่นะครับแต่ว่าก็เริ่มเริ่มเห็นละเริ่มเห็นความหวังแล้วอันนี้คือพื้นนะอันนี้คือพื้นมันนะน้องๆเนี่ย อันนี้คือพื้นมันนะครับแต่ว่า มันมีเลนอยู่นะเลนอยู่เยอะเลยโอ้โหงานใหญ่ พี่เพชรต้องเอาน้ำนะครับใส่เข้าไปใหม่รอบนึงนี่รอบที่สองแล้วเมื่อกี้พี่เพชรใส่ไปแล้วรอบนึงใช่ไหมอันนี้รอบสองแล้วครับน้องๆเพื่อให้ตักเลนง่ายขึ้นนะครับพี่เพชรก็ฉีดอย่างเงี้ย อ่าทีนี้เริ่มเราเริ่มเห็นแล้วว่าเลนมันอยู่ตรงไหนนะครับ
นี่ เดี๋ยวชี้ดู นี่นะครับ
ครับผมแล้วก็วันที่สองแล้ว นะหลังจากที่พี่เพชรเอาน้ำออกนะครับนะแล้วพี่เพชรเอาตัวขี้เลนออกวันรุ่งขึ้นมันแห้งนะครับพี่เพชรก็พยายามแซะแล้วก็เอาฝุ่นออกนะครับก็จะประมาณนี้ก็ว่าพอจะได้แล้วเดี๋ยววันนี้พี่เพชรจะเติมน้ำใส่นะครับผมแล้วเดี๋ยวพี่เพชรจะทิ้งไว้หนึ่งคืนเพื่อให้ตัวคลอรีนน่ะมันหายนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เพชรเลิกงานแล้วเดี๋ยวพี่เพชรจะไปซื้อปลามาใส่นะครับมาครับมาลองใส่น้ำกันดูก่อนพี่เพชรไม่รู้นะว่ามันจะขุ่นอีกไหมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองใส่น้ำแต่ถ้าอย่างนี้พี่เพชรว่ามันก็คงยังไม่เต็มเดี๋ยวพี่เพชรถอดหัวฉีดออกก่อนนะครับครับนี่พี่เพชรก็เติมน้ำได้ไปสักแป๊บหนึ่งนะ ก็เท่าที่ดูจากสีน้ำมันก็ไม่ได้ <coughs> มันก็ไม่ได้ใสอะไรมากนะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าตอนแรก ตอนแรกพี่เพชรตั้งใจว่าจะทำเป็นอ่างกุ้งนะครับ อ่างกุ้งเคฟิช แต่ทีเนี้ยถ้าน้ำมันนิ่งๆเนี่ยพี่เพชรเลี้ยงกุ้งแล้วน้ำมันนิ่งๆเนี่ยพี่เพชรกลัวยุงจะมาไข่ แต่พี่เพชร <laughs> พี่เพชรเคยเลี้ยงแล้วตายไง พี่เพชรก็อยากจะแก้มือดู แต่คิดไปคิดมาพี่เพชรซื้อปลามาเลี้ยงดีกว่า น่าจะสวยกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวพี่เพชรให้ดูตอนมันเต็มนะตอนนี้ก็เติมน้ำทิ้งไว้ก่อน น่าจะสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงประมาณครึ่งอ่างแล้วนะครับ พี่เพชรก็เติมน้ำไปแล้วก็ช้อนตะกอนไปนะครับ มันก็ใสนะ แต่ว่ามันไม่ได้ใสมากขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าตอนที่พี่เพชรเอาฝุ่นออกอ่ะ พี่เพชรก็ออกประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะน้องๆ เหมือนเหมือนพี่เพชรรีบอ่ะ <laughs> อยากเอาน้ำใส่แล้วแต่มันก็ใสนะ แต่ว่า ไม่ได้ใสมากเท่าไหร่นะครับ พี่เพชรก็พอน้ำมันได้ระดับหนึ่งพี่เพชรก็ช้อนทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมพอน้ำเต็มก็ประมาณนี้นะ จริงๆแล้วอ่างอ่างเนี้ยตอนที่เขาทำอะครับ ตอนที่พ่อพี่เพชรทำระดับมันไม่เท่ากัน นะทำให้ฝั่งนี้สูงและอีกฝั่งหนึ่งมันก็ต่ำนะครับ พี่เพชรก็มันเป็นปั๊มไดโวเล็กอะนะ จริงๆต้องใช้ออกซิเจนแหละ แต่ว่าถ้าใช้ปั๊มแบบเนี้ยมันก็ทดแทนกันได้เหมือนกันนะครับ เพื่อตีให้น้ำมีออกซิเจนนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่เพชรจะไปซื้อปลา นี่นะครับ พี่เขากำลังตักปลาให้พี่เพชรอยู่นะครับผม พี่เพชรซื้อปลาทองไปทั้งหมดสิบตัวนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้พี่เขาตักเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เพชรไปจ่ายเงินก็ กลับบ้านแล้ว เอาปลาไปใส่ที่บ้านก่อนดีกว่านะครับ อันนี้คือยี่ห้อ อาร์ คิว นะครับ ช่วยลดคลอรีนนะ อ่า โฟกัสและอันนี้นะครับ ช่วยลดคลอรีน พี่เพชรใส่ไปทั้งหมดด้วยกันนะครับ ประมาณหนึ่งฝานะครับ หนึ่งฝาใหญ่นะเป็นแบบไม่มีสีนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะ ส่วนอันนี้ช่วยทำให้น้ำใสและตกตะกอน อันนี้พี่เพชรต้องใส่ประมาณสองฝานะครับ แต่พี่เพชรใส่ไปแล้วล่ะ เรียบร้อยนะ น้ำมันก็จะใสประมาณนี้ แล้วก็พี่เพชรซื้อน้องปลาทองมาแล้ว ที่พี่ที่พี่เพชรพาไปซื้อนะ อันนี้เป็นฮอลันดาหัวแดง ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เพชรอ่านหน้าตู้ นะครับ แต่พี่เพชรดูมีปลาทองพันด้วยนะ มีพวกริวกินด้วย เดี๋ยวให้น้องนะครับ ปรับสภาพน้ำก่อนนะครับผม อ่า อันนี้พี่เพชรซื้อมาสามตัว ส่วนปลาทองตัวนี้ อ่า พี่เพชรซื้อมาเจ็ดตัวนะครับ อันนี้ก็ฮอลันดาเหมือนกัน น่าจะใช่ แต่เขาบอกว่าเป็นหัววุ้นนะครับ แต่ยังเล็กอยู่ นะครับ เดี๋ยวพี่เพชรจะเลี้ยงให้น้องโตเรื่อยๆ อืบ นะ นี่นะครับ ก็ กินเวลาประมาณ สองสาม วันนะ กว่าพี่เพชรจะทำอ่างเสร็จ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวพี่เพชรก็จะปล่อยน้องปลาลงอ่างนะครับ เนี่ยครบประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะ เดี๋ยวพี่เพชรจะปล่อย น้องปลาทองนะครับ เดี๋ยวปล่อยเจ็ดตัวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่เพชรต้องแกะ <laughs> เดี๋ยวพี่เพชรจะตัดภาพไปเลยนะ ตอนที่พี่เพชรปล่อยเสร็จแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งครับผมแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วนะสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับที่พี่เพชรเปลี่ยนจาก อ่าง ที่มันสกปรกนะครับตอนนี้พี่เพชรก็ทำความสะอาดอ่างนะแล้วก็เอาปลาทองนะครับสิบตัว นะมาเลี้ยง ก็เดี๋ยวพี่เพชรจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าการเจริญเติบโตของน้องเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่พี่เพชรว่าพี่เพชรลืมอะไรไปอย่างนึงพี่เพชรลืม แต่งอ่าง <laughs> ลืมพันไม้นะครับครับผมรอบที่แล้วนะพี่เพชรลืมต้นไม้น้ำนะอ่างมันเลยโล่งๆไปตอนนี้พี่เพชรซื้อต้นไม้น้ำมาใส่แล้วนะครับประมาณห้าต้นนะตอนนี้ก็ตอนเช้าพี่เพชรหยุด ตื่นมาถ่ายก่อนตอนเช้าพี่เพชรก็จะให้อาหารปลานะพี่เพชรจะให้สองมื้อคือเช้าเย็นนะครับผมก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับทีนี้นะครับคือการเปลี่ยนอ่างปลาที่สกปรกนะครับเป็นอ่างปลาทองนะครับก็ขอขอบคุณนะครับร้านแชมป์อควาเรียมนะครับผมที่บริการพี่เพชรอย่างดีนะครับผมก็มีสัตว์น้ำนะครับมีสัตว์ exotic สัตว์น้ำมีปลามีนก มีทุกอย่างเลยนะครับอุปกรณ์การเลี้ยงแล้วก็ต้นไม้น้ำนะครับที่ เจนะครับ <laughs> เจร้านแชมป์อควาเรียมนะครับแนะนำให้พี่เพชรมานะครับผมจบไปแล้วนะครับคลิปที่เปลี่ยนจากอ่างที่มันสกปรกนะพี่เพชรเปลี่ยนให้มันเป็นอ่างที่สะอาดแล้วก็พี่เพชรซื้อปลาทองมาใส่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเขียนคอมเมนต์นะครับทุกการกดไลค์ทุกการกด subscribe นะครับคือกำลังใจของพี่เพชรที่ให้พี่เพชรทำคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้พี่เพชรกับน้องปลาทองนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม